ได้ยินข่าวว่าประกันสังคมจะปรับเพดานเพิ่ม แล้วก็ขยายอายุของคนรับบำนาญเพิ่มไปอีก ปกติมันอยู่ 55 ปี จะขยายเป็น 65 ปี ปรับฐานจาก 15,000 เป็น 17,000 ถึง 20,000 เรามาดูผลที่จะเกิดขึ้น อันนี้ผมรู้แค่คร่าวๆนะ ไม่รู้ว่าที่ผมพูดจะถูกหมดทั้งหมดหรือเปล่านะ ปกติอะเวลาเราโดนหักเงินประกันสังคม เขาจะตั้งฐานว่าเราเงินเดือนแค่ 15,000 บาท ไม่ว่าใครจะได้เยอะกว่านี้ก็ตาม แต่ถ้าได้น้อยกว่านี้ก็จะจ่ายน้อยกว่านี้ แต่ถ้าเกิดใครถึง 15,000 บาท มันจะจ่าย 750 ใครที่ได้ 15,000 บาทขึ้นไปจะจ่าย 750 คุณได้ 20,000 30,000 40,000 50,000 ก็ตาม ก็จ่าย 750 ตอนนี้เขาจะปรับเป็น 17,000 ถึง 20,000 ใช่ไหม ถ้าเขาปรับอย่างนั้นปุ๊บ คนที่ได้ 17,000 จาก 750 ก็จะเพิ่ม คนที่ได้ 20,000 ก็จะจาก 750 ก็จะเพิ่มขึ้นไปอย่างเงี้ย ข้อดีของมันคือข้อนี้นะ ตอนที่เราเกษียณน่ะ เขาจะเอาเกณฑ์ 20,000 น่ะมาเป็นตัวตั้ง ตอนที่เรารับเงินบำนาญเขาจะเอา 20,000 มาเป็นตัว <coughs> ตั้งว่าเราเงินเดือนเดือนสุดท้ายเท่าไหร่ อันนี้คือวิธีการคิดผมยังไม่ได้ดูนะ เดือน 15,000 สมมุตินะ เราจะได้เดือนละประมาณ 3,000 บาท ตอนที่เราเกษียณอายุ แต่ถ้าเกิดเงินเดือน 20,000 ถ้าเขาเอาเงินเดือน 20,000 มาเป็นตัวตั้ง เงินบำนาญเราจะได้เยอะกว่า 3,000 บาทต่อเดือน ก็อาจจะเป็นประมาณ 5,000 บาทอะไรเงี้ย อันนี้หมายถึงตอนที่เขาปรับนะ แต่ว่าตอนที่เราทำงานต่อเดือนเราก็จะโดนหักเยอะ ทีนี้อี 65 ปีนะ ข้อเสีย ข้อดี คือเหมือนกับให้คนทำงานได้เยอะขึ้นเหรอ เพราะว่าเกณฑ์ของประเทศไทยอ่ะ คนจะเกษียณอายุได้ยากขึ้น เพราะว่าไม่มีเงินเก็บ แทบทุกคนเลย ไม่มี เดี๋ยวนะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนที่รายได้น้อยเยอะที่สุด รายได้ปานกลางก็ถือว่ายังน้อยอยู่ แต่ว่ารายได้น้อยอะมีแค่ไม่กี่คน อันนี้เขานับมือได้เลยว่ามีกี่คนที่ว่าเป็นคนที่มีผู้ที่มีความมั่งคั่งในประเทศไทยนะ แต่ว่าคนจนเยอะมาก พอคนจนเยอะมาก มันก็เกษียณไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกษียณไปก็ไม่มีเงินที่เอาไว้เลี้ยงตัวเอง ก็จะเป็นภาระของลูกต่อนะ แต่การที่ขยายเพิ่มเป็น 65 ใช่ไหม ไม่รู้ว่าเราจะใช้แรงงานต่อได้ไหมนะ เราจะใช้แรงงานเพื่อทำงานต่อได้ไหม เราไม่รู้ว่าโรงงานจะรับไหม แต่ถ้าไม่รับ ถ้าเกิดเขาให้หยุดตั้งแต่50แปลว่าคุณจะไปนั่งเหี่ยวรอเงิน ตอนอายุ65นี่นานเลยนะเป็นภาระลูกนานเลยนะ กว่าจะถึง65เพื่อจะได้เงินเดือน เงินชราภาพผมไม่แน่ใจว่าได้ตอนเท่าไหร่ ตอนอายุ60ไหม แปลว่ารับเงินชราก่อนนะ <laughs> เงินชราก็โคตรเยอะ600 บาทอะ ถ้าเอาไปซื้อไข่ก็ได้แค่100 ฟอง ไข่ผมคิดฟองละ10 บาทเลย กว่าผมจะไปแก่เนี่ย ผมว่าดูแล้วเงิน ถ้าว่าไม่มีนายกที่ดีกว่านี้ เงินชนชราก็ไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นหรอก อะไรผมกำลังพูดอะไรอยู่ อ๋อ แบบว่าไปนั่งรอ <coughs> เงินชรานาน รู้ไหมว่า คือทุกคนที่มาทำงานนะ ผมถามก่อน เคยคิดไหมว่าจะมาทำงานแล้วจะกลับไปอยู่บ้าน แล้วจะใช้ชีวิตยังไงต่อ เคยคิดข้อนี้ไหม บางคนจะบอกว่าบ้านมีไร่มีนาก็ทำไร่ทำนา เคยทำหรือเปล่าไร่นา ไปทำเหมือนคนอื่นเขาเหรอ ถึงแม้คุณจะทำไร่นา การทำไร่นาปีนึงคุณทำกี่รอบนะ แล้วช่วงที่ไม่ได้ทำอะ ทำไมคุณถึงชอบการทำงานเงินเดือนโรงงาน เพราะมันได้เงินทุกเดือนนะ ถ้าคุณกลับไปอยู่บ้านคุณไม่ได้ทุกเดือนนะ สิ่งเดียวที่คุณจะรอได้คือเงินชราภาพ 2 เงินบำนาญของประกันสังคม ถ้ามันขยายเวลาออกไปนะ เละครับ ซึ่งอายุ 65นะไม่รู้จะใช้อะไรแล้ว ไม่รู้จะตายก่อนหรือเปล่าด้วยนั่นนะผมอะวางแผนนะ อันนี้ลองฟังแผนผมนะ คือผมเป็นคนที่แบบชอบคิดยุบชุบยิบอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นผมนะ ผมวางแผนคือ ผมจะทำงาน ผมจะลาออกในช่วงหนึ่งแหละ แล้วให้เงินโบนัสผมอะที่ลาออกงวดสุดท้ายอะเลี้ยงผมกับแฟนเนาะ กับภรรยาเนาะ ไปจนถึงเงินบำนาญของภรรยาออก ทุกคนรู้นะว่าแฟนผมอายุเยอะกว่าผม <coughs> เยอะกว่าประมาณ 9 ปี แปลว่าช่วงในระยะเนี้ยก็กินเงินบำนาญของแฟน ไปปุ๊บ 55 ไปอีก 5 ปี แฟนได้เงินคนชรา ก็จะมี 2 ทางละ เงินบำนาญกับเงินคนชรา ทีนี้ก็จะเป็นเงินของผม เป็นเงินบำนาญของผม แล้วก็จะเป็นเงินชราของผม มันก็จะไม่ได้ไปลำบากลูก แต่ว่าก็รู้นะว่าแฟนผมเสียไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ผมคนเดียว พอผมมาอยู่เหลืออยู่คนเดียว <coughs> แปลว่าแผนแรกพังไปละ แผนที่จะให้เงินของแฟนเลี้ยงตัวเองกับเลี้ยงครอบครัวที่มีสองตายาย ส่วนลูกก็น่าจะหาทำงานอยู่ในเมือง พังไปแล้ว เหลือแต่ผม ถ้าผมลาออกตอนประมาณ 50 แปลว่าผมจะต้องรออีก 15 ปีนะเงินถึงจะได้ ใช่ไหม 50 60 65 อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าจริงไหมนะ ผมเห็นแค่ใน TikTok มันบอกว่าเพิ่ม 17,000 20,000 แล้วก็อายุเพิ่มเป็น 65 ผมมองดูแล้วอุ้ยน่าจะแย่อะเพราะว่าถ้าเกิดผมอายุประมาณ 50 ผมน่าจะเหนื่อยแล้วไหม ปัญหาคือผมเป็นหอบหืด ผมทำงานไม่ค่อยไหวนะ ผมออกไปผมก็ทำเกษตรไม่ได้นะ จริงๆนะเนี่ยทำเกษตรไม่น่าไหวแล้ว อยากให้ลองคิดหน่อยครับ คนที่ยังทำงานอยู่ว่า คุณออกไปคุณจะทำอะไร แล้วแต่ละวันคุณจะใช้เงินเท่าไหร่ ตอนที่ลาออกจากโรงงานแล้วอะแล้วเป็นอะไรเป็นหลักประกันให้คุณมีเงินขนาดนั้นไปเรื่อยๆ อย่าหวังพึ่งพากับลูก ข้อแรกเลยนะ เหมือนกับเราอ่ะเหี้ยเอ้ย แค่ทำงานกูจะตายห่าอยู่แล้ว แทบเอาตัวเองไม่รอด สมัยลูกก็น่าจะเหมือนกัน เพราะว่า AI จะเข้ามาแย่งงานของเด็กหมดนะ หุ่นยนต์เครื่องจักรจะเข้ามาแย่งงานลูกหมดนะ ตอนแรกผมคิดว่าเครื่องยนต์นะมันจะมาแย่งเฉพาะชนชั้นแรงงานที่เป็นใช้กำลังหนัก แต่ผมดูแล้วว่ามัน AI มันมาแรงมากอะเผลอๆชนชั้นที่ใช้สมองก็จะโดนแย่งเหมือนกัน ตอนนี้คุณถ้าว่าวิเคราะห์เรื่องนี้แล้วว่าเคยคิดที่แบบว่าจะเก็บเงินไหม <laughs> จะบอกอย่างนี้ก็ไม่ถูกอีกเขาจะด่าหัวอีกไปยุ่งรายการเงินเขาอีก เอาเป็นว่าสองเรื่องนี้กัน ทีนี้ใครที่ลาออกก่อนเกษียณ แล้วดันไปต่อประกันสังคมที่เป็นแบบจ่ายเองอะไรนะคุณรู้ไหมว่าอันเนี้ยโดนเรื่องอะไร เขาจะเอาฐานเงินเดือนใหม่มาคิด ให้คุณตอนบำนาญ ข้อดีที่จะได้คืออะไร ข้อดีที่จะได้คือ เหมือนว่าคุณจะได้การรับการรักษาที่ดีกว่า แต่ผมดูแล้วบัตรทองกับบัตร30 บาทน่าจะดีกว่าอีกอะ จริงนะ ดีกว่าประกันสังคมนะ แต่บำนาญคุณจะได้เงินน้อยเลยนะ คือมันเอามาคิดเป็นเรทเท่าไหร่นี่แหละ แต่ว่าจะได้เงินบำนาญน่ะ ไม่ถึง 3,000 ต่อเดือนแน่นอนน่ะ ไม่ถึง 15,000 ไม่ถึงเกณฑ์ 15,000 ที่เขาเอามาตั้ง มันจะต่ำกว่า 15,000 ซึ่งจะได้เงินน้อยอยู่ แต่ข้อมูลเนี้ยคือผมพูดแบบแค่ในส่วนที่ผมรู้แบบน้อยนิดนะ ถ้าใครอยากรู้จริงๆกว่านี้ต้องไปศึกษาเพิ่มนะครับ อย่าเอาคำที่ผมพูดเป็นหลักว่ามันเป็นความจริง เพราะผมกำลังดูอยู่ว่ามันคือยังไง อยากให้เพื่อนๆคิดถึงอนาคตเรื่องการเงินด้วยครับ แค่นี้เลย